ทำไมชาวต่างชาติถึงหลงรักความเรียบง่ายของชีวิตในไทย เมื่อพูดถึงประเทศไทยสิ่งหนึ่งที่มักจะถูกกล่าวถึงอยู่เสมอโดยนักเดินทางหรือผู้ที่เคยมาเยือนคือ ความเรียบง่ายของชีวิตในประเทศไทยแม้ว่าสังคมไทยจะเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงตามกระแสนานาอารยะและเทคโนโลยีที่เข้ามาอย่างรวดเร็วแต่จิตวิญญาณแห่งความเรียบง่ายและความเป็นธรรมชาติก็ยังคงหลงเหลืออยู่โดยเฉพาะในชุมชนท้องถิ่นหมู่บ้านเล็กๆและในหัวใจของคนธรรมดาทั่วไปซึ่งกลายเป็นเสน่ห์ที่ทำให้ชาวต่างชาติหลายคนเกิดความประทับใจจนถึงขั้นตกหลุมรักและอยากใช้ชีวิตอยู่ที่นี่อย่างถาวร หนึ่ง ความสงบสบายใจและรอยยิ้มของคนในชุมชน หนึ่งในองค์ประกอบสำคัญที่ทำให้ความเรียบง่ายของชีวิตไทยโดดเด่นคือ ความสงบ และความสบายใจ ที่ผู้คนได้สัมผัสเมื่อมาเยือนเมื่อเทียบกับชีวิตในเมืองใหญ่ของประเทศตะวันตกที่เต็มไปด้วยความเร่งรีบเสียงดังและความเครียดการเดินทางมาถึงหมู่บ้านเล็กๆในภาคเหนือหรืออีสานของไทยอาจทำให้นักเดินทางรู้สึกเหมือนได้กลับสู่โลกใบเดิมที่ไม่มีสิ่งรบกวนมากนัก ในชุมชนไทยแสงแดดตอนเช้าอาจถูกแทนที่ด้วยเสียงนกร้องกลิ่นหอมของข้าวต้มร้อนๆจากครัวหลังบ้านและภาพของผู้คนที่ออกมาทักทายกันด้วยรอยยิ้มรอยยิ้มของคนไทยไม่ใช่แค่การแสดงออกทางสีหน้าแต่เป็นท่าทีของการต้อนรับและการแสดงถึงความจริงใจเป็นสิ่งที่ชาวต่างชาติหลายคนรู้สึกประทับใจเพราะบางครั้งพวกเขากลับพบว่าในบ้านเกิดของตนเองรอยยิ้มอาจหายไปจากชีวิตประจำวัน ในสถานที่ที่ไม่มีป้ายโฆษณาขนาดใหญ่ไม่มีระบบบริการอัตโนมัติทุกอย่างหรือแม้กระทั่งแอปพลิเคชันสำหรับสั่งอาหารแต่กลับมีมนุษยสัมพันธ์ที่อบอุ่น ความใกล้ชิดระหว่างเพื่อนบ้านและการทักทายที่มาจากใจนี่คือความเรียบง่ายที่หาค่ามิได้และเป็นสิ่งที่ทำให้หลายคนตัดสินใจกลับมาใช้ชีวิตในประเทศไทยอีกครั้ง สอง วิถีชีวิตแบบพอเพียง เศรษฐกิจพอเพียงที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าทรงพระราชทานแนวคิดไว้ไม่เพียงแต่เป็นแนวทางในการพัฒนาประเทศ แต่ยังสะท้อนวิถีชีวิตของประชาชนทั่วไปในระดับหนึ่งชีวิตของคนในชนบทไทยมักดำเนินไปตามหลักการ อยู่อย่างพอประมาณ ปลูกพืชสวนครัวไว้กินเองขายผลผลิตส่วนเกินแลกกับรายได้เล็กน้อยไม่ต้องแข่งขันกับใครมากนัก สำหรับชาวต่างชาติที่มาจากสังคมบริโภคนิยมการเห็นชีวิตที่ไม่ต้องพึ่งพาเงินจำนวนมากเพื่อความสุขอาจเป็นแรงบันดาลใจใหม่ในการใช้ชีวิตพวกเขาเรียนรู้ว่าความสุขไม่จำเป็นต้องมาพร้อมกับสิ่งของฟุ่มเฟือยแต่สามารถเกิดขึ้นได้จากการอยู่กับปัจจุบันรู้จักประมาณตนและแบ่งปันกับผู้อื่น ในหลายกรณีชาวต่างชาติที่ย้ายมาอยู่ไทยระยะยาวพบว่าพวกเขาสามารถลดค่าใช้จ่ายได้อย่างมาก โดยยังคงคุณภาพชีวิตที่ดีเช่นการซื้อผักสดจากตลาดท้องถิ่นในราคาไม่แพงการเดินทางโดยรถจักรยานหรือการอาศัยในบ้านไม้สองชั้นเล็กๆที่อยู่ท่ามกลางธรรมชาติทั้งหมดนี้สร้างความรู้สึกว่าชีวิตสามารถเรียบง่ายได้จริงและยังคงมีความสุขอย่างแท้จริง สาม ความใกล้ชิดกับธรรมชาติ ความเรียบง่ายของชีวิตไทยมักมาพร้อมกับการอยู่ใกล้ชิดธรรมชาติทั้งในแง่ของอาชีพเช่นชาวนาชาวสวนหรือในแง่ของวิถีชีวิตที่ยังคงความเป็นชนบทเอาไว้ สำหรับชาวตะวันตกที่เติบโตในสภาพแวดล้อมเมืองที่เต็มไปด้วยคอนกรีตและเทคโนโลยี การได้ลงมือปลูกผักชมดอกไม้นอนฟังเสียงน้ำไหลหรือเดินเล่นในสวนมะพร้าวกลายเป็นประสบการณ์ที่หาไม่ได้ง่ายๆในบ้านเกิด นอกจากนี้อาหารไทยที่ปรุงสดใหม่จากวัตถุดิบท้องถิ่นรสชาติจัดจ้านแต่ไม่ซับซ้อนก็เป็นส่วนหนึ่งของความเรียบง่ายที่ชาวต่างชาติหลงไหลพวกเขาไม่ต้องรอคอยอาหารนานนับชั่วโมงหรือจ่ายเงินหลายพันบาทเพื่อความอร่อยแต่เพียงเดินไปตลาดนัดหรือหยิบจับวัตถุดิบจากร้านค้าในหมู่บ้านก็สามารถสร้างสรรค์เมนูที่อร่อยและมีชีวิตชีวาได้ ในบางพื้นที่ของไทยเช่นแม่ฮ่องสอนลำปางหรือในพื้นที่ภาคใต้เช่นกระบี่ตรังชาวต่างชาติหลายคนเลือกที่จะใช้ชีวิตแบบ slow life ทำงานออนไลน์ในขณะที่อยู่ท่ามกลางธรรมชาติทั้งเขาทะเลป่าและอากาศที่บริสุทธิ์ทำให้พวกเขาสามารถรักษาสมดุลระหว่างการทำงานและการพักผ่อนได้อย่างลงตัว สี่ ความอบอุ่นของครอบครัวและชุมชน ในสังคมไทยความสัมพันธ์ระหว่างคนในครอบครัวและชุมชนยังคงแน่นแฟ้นลักษณะนี้แตกต่างจากบางวัฒนธรรมที่เน้นความเป็นปัจเจกอย่างสูงจนบางครั้งทำให้เกิดความรู้สึกโดดเดี่ยว สำหรับชาวต่างชาติที่เติบโตในสังคมที่ขาดการเชื่อมโยงทางอารมณ์ความอบอุ่นของชุมชนไทยจึงเป็นสิ่งที่เติมเต็มความรู้สึกว่างเปล่าภายใน การรวมตัวกันในเทศกาลท้องถิ่นการช่วยเหลือกันในงานบุญหรือแม้กระทั่งการนั่งพูดคุยกันหน้าบ้านหลังเลิกงานกลายเป็นภาพที่ชวนให้นึกถึงวิถีชีวิตที่มนุษย์ยังคงมีความผูกพันกันอย่างแท้จริง ในชุมชนเล็กๆชาวบ้านมักเรียกชื่อกันโดยไม่ต้องใช้คำว่าคุณหรือ นายพวกเขาเข้าใจกันโดยไม่ต้องพูดมากและพร้อมจะช่วยเหลือกันในยามเดือดร้อนสำหรับชาวต่างชาติที่เคยชินกับการใช้ชีวิตในสังคมที่เน้นประสิทธิภาพมากกว่าความสัมพันธ์การได้สัมผัสวัฒนธรรมแบบนี้จึงเป็นประสบการณ์ที่แปลกใหม่และทำให้พวกเขารู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนได้อย่างง่ายดาย ห้า การใช้เวลาอย่างมีคุณค่า ชาวต่างชาติบางคนอาจรู้สึกแปลกใจที่ชาวบ้านในชนบทใช้เวลานานกับการทำสิ่งเล็กๆน้อยๆเช่นการนั่งจิบชาฟังเพลงหรือคุยกับเพื่อนบ้านแต่เมื่อได้ลองใช้ชีวิตแบบนั้นเองพวกเขาค่อยๆเข้าใจว่านั่นคือการใช้เวลาอย่างมีคุณค่าไม่ใช่การเสียเวลา ในโลกที่เราถูกกดดันให้ทำงานหนักแข่งกับเวลาและไล่ตามเป้าหมายใหญ่ๆการได้หยุดพักมองรอบตัวและรู้สึกขอบคุณในสิ่งที่มีอยู่กลายเป็นบทเรียนสำคัญที่ชีวิตแบบเรียบง่ายในไทยมอบให้ การใช้ชีวิตแบบนี้ยังช่วยให้หลายคนได้ค้นพบตนเองใหม่อีกครั้งบางคนหยุดวิ่งตามความสำเร็จในสายตาผู้อื่นและหันมาสนใจสิ่งที่ตนรักจริงๆเช่นการศึกษาธรรมชาติการฝึกสมาธิหรือแม้กระทั่งการเริ่มธุรกิจเล็กๆบนพื้นฐานของความสุขมากกว่ากำไร หก วัฒนธรรมที่ไม่ยึดติดกับกฎเกณฑ์มากเกินไป อีกหนึ่งความเรียบง่ายที่ชาวต่างชาติรู้สึกชอบคือวัฒนธรรมไทยที่ไม่เคร่งครัดเกินไปผู้คนมักมีความยืดหยุ่นและเข้าใจในความแตกต่างของผู้อื่นแม้ว่าจะมีขนบธรรมเนียมและประเพณีที่ควรเคารพแต่ก็ไม่ได้บังคับให้ทุกคนปฏิบัติตามแบบเดียวกัน ชาวต่างชาติที่เดินทางมาไทยไม่ว่าจะเป็นศิลปินนักเขียนนักดนตรีหรือแม้แต่ผู้ที่กำลังมองหาคำตอบของชีวิตก็มักจะพบว่าที่นี่เป็นสถานที่ที่ยอมรับความหลากหลายพวกเขาสามารถแต่งตัวตามใจชอบตราบใดที่ไม่ละเมิดขนบประเพณีพูดคุยอย่างเปิดใจและใช้ชีวิตในแบบที่รู้สึกว่าเป็นตัวเองได้มากที่สุด เจ็ด ความยิ่งใหญ่ในความธรรมดา สุดท้ายแล้วสิ่งที่ทำให้ชาวต่างชาติหลงรักความเรียบง่ายของชีวิตในไทยคือความสามารถของผู้คนในการหาความยิ่งใหญ่ในสิ่งที่ดูธรรมดาทั้งการกินข้าวพร้อมกันทุกเย็นการไหว้ครูในวันสำคัญหรือการร่วมกันจัดงานบุญในชุมชนทั้งหมดนี้ไม่ใช่สิ่งที่ซับซ้อนแต่กลับเต็มไปด้วยความหมายและคุณค่าที่แท้จริง ในขณะที่บางประเทศพยายามเติมเต็มชีวิตด้วยเทคโนโลยีและวัตถุแต่ชีวิตของคนไทยยังคงยึดมั่นในคุณค่าของจิตใจความเคารพซึ่งกันและกันและการอยู่ร่วมกันอย่างเรียบง่ายซึ่งเป็นสิ่งที่คนจากทั่วโลกต่างแสวงหาความเรียบง่ายไม่ใช่แค่ความธรรมดา หากจะถามว่าทำไมชาวต่างชาติถึงหลงรักความเรียบง่ายของชีวิตไทยก็คงต้องตอบว่าเพราะมันไม่ใช่แค่ความธรรมดาแต่คือการกลับสู่แก่นแท้ของชีวิตความสุขเล็กๆที่เกิดขึ้นจากสิ่งรอบตัวการอยู่ร่วมกันอย่างมีน้ำใจและการใช้ชีวิตอย่างสงบและมีความหมาย ในโลกที่กำลังวิ่งเร็วขึ้นทุกวันการได้พบกับสถานที่หนึ่งที่ยังคงมีรอยยิ้มความเงียบและความจริงใจไว้ให้กันอาจเป็นสิ่งที่หลายคนเฝ้าตามหาโดยไม่รู้ตัวและนั่นคือเหตุผลที่ทำให้ชาวโลกยังคงรักและหลงไหลในความเรียบง่ายของชีวิตไทยเสมอมา ความคิดเห็นของชาวต่างชาติ ความคิดเห็นแรก ฉันชอบที่เวลาอยู่เมืองไทยไม่มีใครเร่งรีบตลอดเวลาเหมือนที่อังกฤษแค่ได้นั่งกินข้าวร้อนๆกับเพื่อนบ้านฟังเสียงธรรมชาติมันทำให้ฉันรู้สึกว่าชีวิตมีความหมายมากขึ้น ความคิดเห็นต่อมา ผมรู้สึกประทับใจกับรอยยิ้มของคนไทยผมเคยหลงทางอยู่ในตลาดและคนที่นั่นไม่เพียงแต่บอกทางแต่ยังพาผมไปจนถึงที่หมายด้วยนี่คือความเรียบง่ายที่เต็มไปด้วยน้ำใจ ความคิดเห็นต่อมา ที่นี่ไม่จำเป็นต้องใช้เงินเยอะเพื่อมีความสุขแค่เดินเล่นในสวนซื้อผลไม้จากร้านข้างทางหรือแม้กระทั่งนอนฟังฝนตกก็ทำให้รู้สึกสงบและมีความสุขแล้ว ความคิดเห็นต่อมา ผมเคยใช้ชีวิตในเมลเบิร์นที่เครียดและแข่งกันทำงานหนักแต่พอมาอยู่เชียงใหม่ผมพบว่าสามารถลดค่าใช้จ่ายลงได้กว่าครึ่งแต่กลับมีความสุขมากกว่าเดิมหลายเท่า ความคิดเห็นต่อมา สำหรับฉันความเรียบง่ายของไทยคือการทำสิ่งเล็กๆด้วยความใส่ใจเช่นการจัดดอกไม้หน้าศาลเจ้าหรือการไหว้ครูอย่างตั้งใจทุกอย่างมีความหมายโดยไม่ต้องพูดมาก ความคิดเห็นต่อมา ที่ไทยความสัมพันธ์ระหว่างคนสำคัญกว่าเวลาและความเร็วการได้อยู่ในชุมชนที่ทุกคนรู้จักกันทำให้ผมรู้สึกปลอดภัยและเป็นส่วนหนึ่งของที่นี่ ความคิดเห็นต่อมา อาหารไทยรสชาติเข้มข้นแต่ปรุงไม่ซับซ้อนเลยแค่พริกมะนาวน้ำปลาและน้ำตาลก็ทำให้อาหารอร่อยได้แล้วแบบนี้แหละคือความเรียบง่ายที่ยอดเยี่ยม ความคิดเห็นต่อมา ที่เดนมาร์กเราพูดถึงฮิกีความอบอุ่นสบายใจแต่ที่ไทยมันมีสบายใจแบบแท้จริงการได้ใช้เวลาในการทำอะไรช้าๆหรือแม้แค่คุยกับคนแปลกหน้าหน้าปากซอยก็ทำให้รู้สึกว่าโลกนี้ยังน่าอยู่ ความคิดเห็นต่อมา ฉันเคยคิดว่าความสุขต้องมาจากความสำเร็จใหญ่ๆแต่ที่ไทยฉันเรียนรู้ว่าความสุขอาจมาจากการได้ทานข้าวพร้อมครอบครัวหรือได้รับคำทักทายจากเพื่อนบ้านแค่นั้นก็เพียงพอแล้ว ความคิดเห็นต่อมา ชีวิตที่นี่ไม่ต้องแข่งกับใครไม่ต้องมีรถหรูหรือบ้านแพงเพียงแค่คุณยิ้มและเป็นมิตรกับผู้คนรอบข้างคุณก็จะได้รับความรักและความเคารพกลับมา ความคิดเห็นของชาวต่างชาติทั้งหมดนี้สะท้อนให้เห็นว่าความเรียบง่ายของชีวิตไทยไม่ได้แปลว่าธรรมดาหรือไม่มีอะไรมากแต่คือการมีชีวิตที่มีความหมายความสุขและมนุษยสัมพันธ์อย่างแท้จริงซึ่งเป็นสิ่งที่หลายคนกำลังตามหาในโลกที่เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว